สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการท่องเวลาย้อนอดีต เคยจินตนาการไหมครับ ว่าถ้าเรามีเครื่องย้อนเวลา กลับไปแก้ไขอดีตได้ จะเลือกย้อนกลับไปวันไหน จะไปเปลี่ยนอะไรบ้าง หรือจริงๆ แค่ขอได้เห็นอดีตจริง ๆ สักครั้งก็ฟินสุดๆแล้ว วันนี้เราจะพาไล่ตั้งแต่ฟิสิกส์ที่ว่าด้วยเรื่องเวลา ไปจนถึงดราม่าจักรวาล ทั้งปรัชญา ความงง ความสับสน และคำถามจริยธรรมที่จะตามมานับไม่ถ้วน เริ่มต้นที่พื้นฐานก่อนเลยนะ การท่องเวลาย้อนอดีต มันเป็นไปได้จริง ๆ เหรอ ถ้าตามหลักฟิสิกส์ยุคใหม่แบบที่นักวิทยาศาสตร์เขาคิดกันเนี่ยคำตอบมันคือต้องมีความเป็นไปได้อยู่บ้างแหละ แต่ไม่ได้ง่ายอย่างที่หนังไซไฟทำให้ดู ทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษ กับสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์เนี่ยทำให้มนุษย์เริ่มเข้าใจว่าเวลาไม่ได้คงที่เหมือนเข็มนาฬิกาติดผนัง เวลามันยืดหดได้ตามสภาพแวดล้อมเลย ถ้าเราวิ่งเร็วมากๆ หรืออยู่ใกล้ๆอะไรที่มีแรงโน้มถ่วงสูงมากๆ เวลาสำหรับเราจะเดินช้าลงทันที ขอยกตัวอย่างที่จับต้องได้คือ ดาวเทียม จี พี เอส ที่โคจรรอบโลกอยู่ทุกวันนี้ เพราะมันเคลื่อนที่เร็วกว่าพวกเราบนดิน เวลาในดาวเทียมมันจะเดินเร็วกว่าเราอยู่นิดเดียว เฉลี่ยแล้วประมาณ สามสิบแปด ไมโครวินาทีต่อวัน ถ้าไม่ปรับแก้เลยนะ แผนที่ในมือถือคุณก็จะพาคุณไปลงคลอง แทนที่จะถึงร้านกาแฟแน่ ๆ อันนี้คือไปข้างหน้าในเวลา แล้วการย้อนกลับไปอดีตล่ะ มีหวังไหม ปี หนึ่งเก้าสี่เก้า เคิร์ต เกอเดล นักคณิตศาสตร์สายล้ำก็พบว่าสมการของไอน์สไตน์เนี่ย มันอนุญาตให้เกิด closed time like curves คือวงจรเวลาที่เราสามารถเดินทางวนกลับไปยังจุดเดิม ก่อนออกเดินทาง เหมือนคุณบินรอบอวกาศแล้วโผล่มายังอดีตตัวเองได้ นอกจากนี้ยังมีแนวคิดอื่นอีกนะ อย่างเช่น รูหนอนหรือ wormhole ที่ถูกจินตนาการว่าเป็นอุโมงค์ทะลุมิติในกาลอวกาศ เชื่อมสองจุดที่ห่างกัน หรือแม้แต่สองช่วงเวลาที่แตกต่างกัน ถ้าปากทางเข้ากับทางออกของรูหนอนเนี่ย มันมีเวลาต่างกัน ก็เท่ากับเราเดินเข้าไปในวันพรุ่งนี้ แล้วออกมาในอดีตได้เลย Cosmic String ก็เป็นแนวคิดที่น่าสนใจ เส้นใยพลังงานสมมุติที่มีความหนาแน่นสูงมาก ถ้ามันเคลื่อนที่ผ่านกันด้วยความเร็วสุดขีด จะเกิดเอฟเฟกต์ย่นเวลา หรือจะเป็น Triple Cylinder ถังกระบอกขนาดมหึมาหมุนเร็วสุดๆ ถ้ามนุษย์บินวนรอบถังนี้ ทฤษฎีบอกว่าอาจเดินทางย้อนเวลาได้เลย แต่ทั้งหมดนี้นะครับ ข้อเสียคือ มันต้องการพลังงานมหาศาล หรือบางทีก็ต้องใช้วัสดุแปลก ๆ ที่ตอนนี้ในจักรวาลเราไม่เคยเจอมาก่อน เช่น Dark Matter เอาเป็นว่าตอนนี้คงยังไม่มีวิธีสร้างเครื่องย้อนเวลาตามนิยายได้แน่นอน โอเค สมมุติว่าเครื่องย้อนเวลามัน work ปัญหาที่ตามมาแบบจังๆเลยก็คือ เรื่องตรรกะและปรัชญา ใครที่เป็นสายคิดมากนิดนึงจะชอบมากนะ อย่างที่คนชอบยกตัวอย่าง Grandfather Paradox หรือปัญหาปู่ย่าตายาย สมมุติว่าคุณย้อนกลับไปในอดีต แล้วดันไปฆ่าปู่ตัวเองก่อนที่เขาจะมีลูก แล้วคุณจะเกิดไหม ถ้าคุณไม่เกิด แล้วใครย้อนกลับไปฆ่าปู่ล่ะ มันวนอยู่แบบนั้น เป็นลูปที่ไม่มีวันจบ บางคนบอกไม่ต้องฆ่าหรอก เปลี่ยนอดีตนิดเดียวพอ เช่นไปขยับใบไม้ใบหนึ่งในยุคโบราณ สุดท้ายกลายเป็น Butterfly Effect ผีเสื้อกระพือปีกในบราซิล เกิดพายุในเท็กซัส เหตุการณ์เล็กน้อยก็อาจเปลี่ยนโลกอนาคตทั้งใบได้ นักฟิสิกส์กับนักปรัชญาเลยต้องหาแนวคิดมาตอบโจทย์นี้ เช่น Novikov Principle หรือทฤษฎีความสอดคล้องในตัวเอง บอกว่าอะไรที่คุณพยายามทำในอดีต มันจะไม่มีวันเปลี่ยนประวัติศาสตร์ได้จริง เช่น จะฆ่าปู่ก็ทำไม่สำเร็จ ปืนขัดลำกล้อง หรือผิดคนไปเลย สุดท้ายทุกอย่างจะกลับเข้าที่ แต่ถ้าเป็นแนวคิด Many Worlds Theory พอคุณย้อนกลับไปแก้อะไรในอดีต มันจะสร้างจักรวาลใหม่ออกมาอีกกิ่งหนึ่งเลย จักรวาลเดิมของคุณก็เดินต่อไปแบบเดิม คุณเองก็อยู่ในไทม์ไลน์ใหม่แบบคนละเรื่อง หรือบางทีเป็น Dynamic Timeline อนาคตเปลี่ยนได้ตลอด ทุกครั้งที่ย้อนอดีตไปทำอะไรบางอย่าง อนาคตจะเปลี่ยนไปอีกแบบ เหมือนในหนัง Back to the Future เลย แต่ทุกทฤษฎีก็ยังมีข้อจำกัดของมันเองนะ เช่นถ้าแบบ Many Worlds คุณไม่มีวันกลับจักรวาลเดิมได้ หรือถ้าแบบ Novikov เปลี่ยนอดีตไม่ได้เลย แล้วจะย้อนทำไมจริงไหมครับ ทีนี้ถ้าเครื่องย้อนเวลามีอยู่จริง ๆ ปัญหาจริยธรรมมันมาเต็ม ใครจะเป็นคนตัดสินว่าอะไรเปลี่ยนอดีตได้ สมมุติคุณย้อนกลับไปป้องกันไม่ให้ฮิตเลอร์เกิด ก็อาจดูเป็นเรื่องดีใช่ไหม แต่ใครจะไปรู้ว่าการไม่มีฮิตเลอร์ จะทำให้คนอีกหลายล้านที่เกิดหลังสงครามไม่ได้เกิด โลกจะเปลี่ยนไปขนาดไหน คนรักของคุณอาจไม่มีตัวตนก็ได้ สุดท้ายเรามีสิทธิ์กำหนดชะตาชีวิตคนอื่นหรือเปล่า ปัญหาผูกขาดก็สำคัญนะ ถ้ามีเครื่องเดียว ใครได้ครอบครอง รัฐบาล บริษัทใหญ่ หรือองค์กรลับ คนที่ครองเครื่องนี้เหมือนถือกุญแจเปลี่ยนประวัติศาสตร์ จะไปทำนายหวย หุ้น หรือการเลือกตั้งอะไรก็ได้ โลกจะยังยุติธรรมไหม ประเด็นเรื่องตัวตนก็ชวนคิด ถ้าเราเปลี่ยนอดีตให้ตัวเองไม่พิการในอนาคต แล้วเราที่เติบโตมาแบบไม่พิการ จะยังเป็นตัวตนของเราเดิมไหม หรือเป็นแค่ใครสักคนที่หน้าตาเหมือนกัน แต่ความคิดจิตใจต่างกันไปแล้ว หรือถ้าเราเอาความรู้จากอนาคตไปใช้ในอดีต เช่น เอาสูตรยารักษาโรคไประดมสมองกับหมอในอดีต หรือใช้เทคโนโลยีหาเงินล่วงหน้า ถือว่าโกงไหม หรือว่าเป็นการขโมยผลงานของนักวิจัยในอนาคตไปซะแล้ว แล้วผลกระทบระดับมหภาคของเครื่องย้อนเวลา มันไม่ใช่เล่น ๆ นะครับ ระบบกฎหมายจะพังหมด ใครจะไปเขียนกฎหมายใหม่ทัน ถ้าคนร้ายย้อนเวลากลับไปเปลี่ยนหลักฐาน หนีไปอนาคต หรือไปก่อเหตุในอดีตแล้วเปลี่ยนประวัติศาสตร์ แบบนี้ตำรวจจะตามจับยังไง ศาลจะเอาหลักฐานจากช่วงเวลาไหนมาพิสูจน์ได้ หลักฐานจากอนาคตใช้งานได้จริงเหรอ เศรษฐกิจจะพังระเบิด ตลาดหุ้นไม่มีความหมายเลยนะ คนที่ถือเครื่องท่องเวลารู้อนาคตล่วงหน้า จะซื้อจะขายก็ไม่มีทางพลาด โกยกำไรได้ทุกวัน บริษัทประกันจะเจ๊งหมด เพราะคนโดนอุบัติเหตุแค่ย้อนกลับไปแก้ได้ตลอด ไม่มีความเสี่ยงอีกต่อไป วงการวิจัยก็จะเปลี่ยนหมด ถ้าเราย้อนกลับไปเห็นเหตุการณ์สำคัญกับตาตัวเองจริง ๆ ประวัติศาสตร์กลายเป็นวิทยาศาสตร์ไปเลย ใครจะเชื่อใครดี ถ้าคนแอบไปแทรกแซงอดีตจะป้องกันยังไงดี เรื่องศาสนา เรื่องชะตากรรม เรื่องเจตนาจำนงเสรีก็เปลี่ยนไปหมด ถ้าเปลี่ยนอดีตได้ก็เท่ากับชะตาชีวิตมนุษย์ไม่ได้ถูกลิขิตไว้ คำถามว่าเรามีอิสระเลือกทางเดินชีวิตจริงไหม ถ้าคุณในอนาคตกลับมายุ่มย่ามในอดีตของตัวเอง ลองคิดเล่น ๆ กับสถานการณ์สมมุติหน่อยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือตำรวจเวลาหรือ Time Police อนาคตอาจจะมีหน่วยงานคอยคุมว่าใครห้ามไปแอบยุ่งกับไทม์ไลน์ละ พวกนี้ต้องมีเทคโนโลยีเทพๆไว้ตรวจจับว่าใครไปเปลี่ยนอะไรในอดีต แต่ถ้าตำรวจเวลาเองดันจ้าไปเปลี่ยนอะไรผิด ใครจะเป็นคนคุมพวกเขาต่อ หรือจะเป็น Time Tourism การท่องเวลาแบบจัดทัวร์ นักท่องเที่ยวสายขาเที่ยวอดีต ไปดูไดโนเสาร์ สร้างพีระมิด หรือดูคอนเสิร์ตเบโธเฟนสดๆ แต่ยิ่งมีคนไปมากๆ ก็เสี่ยงไทม์ไลน์เพี้ยน เราอาจจะต้องมีเขตสงวนเวลาที่ห้ามเข้า มีไกด์มือโปรคุมเข้มสุดๆ หรืออีกแบบคือผู้ลี้ภัยจากอนาคต หรือ Time Refugee สมมุติอนาคตเกิดภัยพิบัติใหญ่ คนที่รอดชีวิตย้อนกลับมาอยู่ในอดีต คนเหล่านี้อาจจะมีความรู้ล้ำกว่าเราเยอะๆเลย ทำให้สมดุลอำนาจเปลี่ยนไปแบบฉับพลัน สุดท้าย Bootstrap Paradox เช่น คุณย้อนเวลากลับไปให้สูตรยามะเร็งกับหมอในอดีต หมอคนนั้นนำสูตรไปสร้างยาที่คุณใช้ในอนาคต แล้วใครคือคนคิดสูตรนี้กันแน่ กลายเป็นลูปวนไปไม่มีต้นไม่มีปลาย เหมือนการยกตัวเองโดยดึงเชือกรองเท้าตัวเอง กลับมาที่โลกความจริง แม้ทุกวันนี้เครื่องย้อนเวลายังเป็นเรื่องในหนังหรือในการ์ตูน แต่นักวิทยาศาสตร์เขายังไม่เลิกความพยายามหาคำตอบนะครับ คนดังอย่างคิปทอน เจ้าของรางวัลโนเบลก็ยังสนใจศึกษาเรื่องรูหนอน ว่ามันจะเป็นทางลัดในจักรวาลได้ไหม หรือในแวดวงควอนตัม นักวิจัยก็เริ่มหาทางสำรวจ quantum teleportation หรือการ teleport Data ควอนตัมที่บางคนเชื่อว่าอาจเชื่อมโยงกับการเดินทางข้ามเวลาได้ การทดลองกับเครื่องเร่งอนุภาคอย่าง Large Hadron Collider ก็ยังลุ้นกันว่าจะเปิดมิติใหม่ของเวลาให้เห็นหรือเปล่า หรือแม้แต่คอมพิวเตอร์ควอนตัมก็อาจช่วยจำลองการท่องเวลาแบบจิ๋วๆได้ในอนาคต ถึงเราอาจไม่ได้เห็นเครื่องย้อนเวลาในชีวิตนี้แน่ ๆ แต่แค่การคิด การถกเถียงเรื่องนี้ก็ช่วยให้เราเข้าใจธรรมชาติของเวลา เหตุผลของทุกอย่างในจักรวาลได้ลึกขึ้นอีกเยอะ มาถึงตรงนี้สรุปสั้นๆว่า การท่องเวลาย้อนอดีต เป็นหนึ่งในความฝันยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ แต่มันก็มาพร้อมปัญหาใหญ่ที่สุดเหมือนกัน ถ้ามีเครื่องนี้จริง โลกจะเปลี่ยนทั้งความคิด ความเข้าใจเรื่องเวลา เหตุการณ์ และตัวตนของพวกเราทุกคน มันอาจจะดีกว่าที่เครื่องย้อนเวลายังเป็นแค่เรื่องในนิยายไซไฟ เพราะมนุษย์เราอาจยังไม่พร้อมกับพลังอำนาจขนาดนี้จริง ๆ แต่การได้จินตนาการมันก็ทำให้เราเข้าใจโลก เข้าใจตัวเองลึกขึ้นอีกเยอะ ขอบคุณมาก ๆ ที่ฟังจนจบ ใครที่อยากทบทวนอดีตของตัวเอง ลองใช้เวลานี้คิดดูว่า อดีตเราเปลี่ยนไม่ได้ แต่อนาคตสร้างได้ แล้วอย่าลืมติดตามตอนหน้าของช่องช่างสงสัยด้วยนะครับ รับรองสนุกไม่แพ้กัน สวัสดีครับ